สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับช่องนายช่างอุบลคนเลี้ยงวัวอีกแล้วครับ มื้อนี้ มาเอางัวน้อยกินนมครับ พอดี แม่เพิ่นนมไข่เพิ่นบ่ให้ลูกกินนมนะครับ เลยมาเล่นกับแม่เพิ่นอีกครับก็เลยเฮ็ดซองครับเฮ็ดซอง เข้าซอง ลูกเพิ่นจั่งได้กินนมนะครับ หวงลูกเลยครับนี่ ผู้อื่นนี่เข้าใกล้บ่ได้นะครับ มีลูกแล้ว ก็เปลี่ยนไปครับนิสัยก็เปลี่ยนครับงัวแต่ละตัวบ่คือกันครับ ตอนมีท้องมีหยังนี่เราอาจสิจับบายได้ครับแต่ว่ามีลูกน้อยลูกอ่อนนี่ก็ระวังแหน่ครับผู้เลี้ยงวัวเรา เพราะว่านิสัยมันก็จะเปลี่ยนไปครับสัญชาตญาณหวงลูกครับของ สัตว์ครับ ความเป็นแม่เพิ่นนะ ครับลูกกินนมแล้วก็นอนอยู่หั้นครับ อืม สัญชาตญาณของ แม่ครับหวงลูก ครับ หวงลูกครับแล่นใส่เลยครับถ้าอ้อน เป็นความรักของแม่ครับ แต่ว่าก็ ระวังเอาครับไผเลี้ยง วัวใหม่ใหม่ครับ วัวแม่ลูกอ่อนนี่นิสัยจะเปลี่ยนนะครับ ระมัดระวังเอาครับ บางทีตอนท้องตอนอันนั้นมันอาจจะรู้จักความอยู่ครับแต่ว่า มีลูกมีหยังมาก็ระวังครับมันจะหวงลูกเพิ่น ครับฝากกดไลก์กดติดตามช่องให้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ วันนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม